สวัสดีครับ ผมเอเองครับ มโหฬารบรรทไทยชัยโยโหหิ้วฟาร์ม เลขที่ 48 หมู่ 1 ตำบลประสุก อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีครับ ก็เลี้ยงตั๊กแตนแล้วก็กบครับผม ทำเกษตรแบบ พึ่งตัวเองพอเพียง ตั๊กแตนเขาเรียกว่าโมจีนครับผม มันจะตัวเล็กกว่า ตั๊กแตนปาตังก้าที่เรารู้จักกัน แต่ รอบการเจริญเติบโตวงจรมันเนี่ยแค่ 45 วัน ตั้งแต่เป็นไข่จนเก็บผลผลิตเนี่ย วิธีเลี้ยงเหรอครับ มันเริ่มจากเอาไข่ตั๊กแตนมาเพาะ เรามีไข่มาแล้วก็เอามาใส่ มันไม่ได้ทำให้ดูได้ เพราะตอนนี้มันไม่มี มันมีแต่ตั๊กแตนเล็กๆที่อยู่ในกรงเพราะว่าฝนตกอย่างที่บอกพี่นะ เอาไข่มาฟัก 10 วันจากไข่นะฮะ ฝัง เอาวางบนดิน แล้วก็เอาขุยมะพร้าวโปะ ทำให้มันชื้นโดยการใช้น้ำพรม อาจจะใส่ถุงปุ๋ยถุงอะไรอย่างนี้ที่มันเป็นถุงโป่งนะ ไม่ใช่ถุงแบบมันจะฟักเป็นตัวภายใน
ตัว
10 วัน
พอเป็นตัวแล้วเรา
ย้ายมันลงกรงเลี้ยง
ย้ายลงกรงเลี้ยง
แล้วก็ หญ้าอย่างเดียวครับ น้ำอะไรไม่ต้องใช้หญ้าอย่างเดียว
อ๋อก็คือเลี้ยงด้วยอาหาร
หา ใช่
ของมันก็คือหญ้า
หญ้าอย่างเดียวหญ้าแล้วก็เป็นหญ้าใบยาวใบกว้าง
อืม
ไอ้ อย่างหญ้าแพงโกล่าอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้ ต้องเป็น
อ๋อ
หญ้าหวานหญ้าเนเปียใบตอง
อ๋อ
ใบ ไผ่ แต่หลักๆก็คือผมปลูก หญ้าหวานไว้ให้มันหญ้าหวานอิสราเอล เลี้ยง มันประมาณรอบมันก็คือ 45 วันนะฮะ แต่ประมาณ 30 วันเนี่ยมันจะเริ่ม ติดปีก ไอ้ตั๊กแตนเนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไรลอกคราบประมาณ 5 ครั้ง 5 ครั้งต่อตัวนะ มันจะลอกคราบค่อยๆโตขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนี่ย ติดปีกติดอะไรไอ้ชุด ใส่เสื้อกั๊กแล้วก็มาใส่ปีกพอติดปีกปุ๊บมันจะเริ่มจับคู่
อืม
จับคู่กันสัก 80% มันจะเริ่มส่งเสียงร้อง
อ๋อ
มันจะส่งเสียงแล้วมันจะเริ่มผสมพันธุ์ พอผสมพันธุ์เราก็ดูตั้งแต่วันให้มันได้สัก 90% ในกรงที่มันเกาะกันเป็นกลุ่มร้องเสียงระงมแล้วก็เตรียม กระบะทรายให้มัน เอาน้ำพรมให้ทรายชื้น แล้วมันจะไปทิ่มก้นลงในทรายนะไข่
อ๋อ
มันก็จะไข่ตัวหนึ่งเห็นเขาตามที่ศึกษานะแต่ไม่เคยตัวเองไม่เคยไปนั่งนับเพราะมัน <laughs> บินแต่ตัวเราไม่รู้หรอก ประมาณ5 ครั้งแล้วมันก็จะตายทยอยตายเพราะฉะนั้นเราวิธีที่เราจะนั่นก็คือ เราก็ปล่อยให้มันไข่ไปสัก2 อาทิตย์
อ๋อ พอไข่เสร็จแล้วเราถึงจับตัว
ใช่ฮะให้มันไข่เราก็ไม่รู้ตัวไหนไข่แล้วตัวไหนไข่ยังเราไม่รู้แต่ว่าโดยปริมาณของมันอ่ะปล่อยให้มันไข่ไปเลย10 วันหรือว่า2 อาทิตย์อ่ะ14 วันเนี่ย ให้มันไข่ไปมันก็เราก็จะเห็นตัวที่กำลังไข่ตัวที่กำลังบินจับคู่ไอ้ตัวที่หล่นตายก็มี
อืม
แต่ตรงนั้นหมายความว่าในทรายน่ะมันมีไข่แล้ว
โอ
มันจะทิ้งไข่ไว้ให้เรา
อืม
ไอ้คำว่า10 วันนี่ก็คือว่า10 วันน่ะไอ้ไข่เม็ดแรกมันต้องไข่อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเอาไข่ไปเพาะ10 วันน่ะ
อ่า
เราจะเริ่มเห็นไอ้ตัวเล็กๆมันเกิดโดยถ้าเราไม่ไปเก็บนะแต่ปกติอ่ะเราจะต้องเข้าไปเก็บไข่ทุก3
อ่า
วัน ปล่อยให้มันไข่ไปใน10 วันแต่ว่าตั้งแต่วันที่มันเริ่มไข่เนี่ย3 วันเราเข้าไปที3 วันเข้าไปทีไปเก็บไข่มาไอ้ไข่ที่เราเก็บมาเนี่ยกองเอาทรายออกปุ๊บเราใส่ถุงใส่กล่องได้แล้วเราไปไว้ในช่องผัก
อืม
ในตู้เย็นอ่ะเราจะเก็บมันไว้ได้เป็นเดือนแล้วเราสะดวกเมื่อไรเราก็เอามาเพาะ
อ๋อ ไข่นี่ก็คือขายก็ได้เพาะก็ได้
ขายได้ครับ ได้ครับ
อ่าแล้วก็เราจะจับตัวมันตอนไหน
ก็นี่นะฮะพอเราเก็บไข่พอใจแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่ไข่มันแพงไม่เคยจับเลยตัวปล่อยมันไข่แล้วก็ปล่อยมันตายเอาไข่ขายอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้ผมขายตัวพอ10 วันปุ๊บผมจับตัวมัน
อ่า
ชั่งกิโลขายโลละ300 ผมก็จะค่อยไปเก็บไข่มาฟักต่อเพื่อจะเลี้ยงในคราวถัดไปก็
โอ มาฝากต่อ สามารถสั่งได้ใช่ไหม
ครับผม 0946345166 ครับผมเอเองครับอินบุรี
อืม อ่า ถ้าอยู่แถวๆนี้ทอด
วัด อยู่วัดประสุข
อ่า
แถวบริเวณอินบุรีนะครับตลาดอิน ผมอยู่วัด
พอสุก
วัดใกล้วัดดอกไม้
อ่า
รอบๆเนี่ยสั่งถ้าสั่งให้ทอดก็ขีดละ50 บาททอดให้ครับ
ทอดให้เอาไปส่งเลยเอาใครอยากกินตั๊กแตนนะไม่ต้องรอไม่ต้องรอนะอยากกินสั่งได้เลย
ส่งได้ส่ง ครับ ถ้าจะซื้อตัวสดไปทอดเองก็โลละ300ครับ